โบ๊ทบอกเกือบที่ไหนแล้วครู
คุณร้องเป็นหลบไปเลยอะดิครับเธอคิดถึงกัน
no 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 จำไว้นะ ถ้าอยู่จะเชื่อมเสียงหลบ ให้ต่อกับเสียงจริงนะ
ครับ
ตอนนี้โบ๊ทเป็นอย่างนี้อยู่ อันนี้คือเสียงที่มาเต็มเลย และนี่คือเสียงหลบมันไม่ต่อ
ครับ
ฉะนั้นโบ๊ทจะต้องลดตรงนี้ลง เพิ่มตรงนี้หน่อย
ครับ
หรือไม่เพิ่มนี้เลยว่าโอเค มันต้องเอา vocal change ช่วย ตัวนี้ไหมเอาไปหาโน้ตแป๊บหนึ่ง ตอบหน่อยนะนี่นี่นี่โน ตอบหน่อย นี่นี่นี่อย่างนิดหนึ่งนะนี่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 
นี่นี่นี่
นี่ไม่เอานี่นี่นี่
นี่นี่นี่
ใช่แต่ไม่แรง
นี่นี่นี่
ใช่ไม่ต้องก้มโบ๊ท
ครับ
นี่นี่นี่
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 หา balance
นี่นี่นี่
นี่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 
นี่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 
ตอนนี้โบ๊ทเป็นอย่างนี้นะนี่นี่นี่ ครูไก่ต้องการนี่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 
นี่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 
ต่างกันไหมอีกทีหนึ่ง
นี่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 
เออเอาทำแบบอันแรกดิ
นี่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 
ต่างกันไหม
ครับ
สิ่งที่จะทำให้โบ๊ทไปเจอไปเจอสิ่งที่โบ๊ทต้องการคืออันหลัง
ครับ
นี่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 
นี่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 
ใช่ ถ้าเริ่มอันนี้ผิดเลยไปไม่ได้เลยนี่
นี่
อันนี้ผิดเลย อันนี้ไปไม่ได้เลยครับท่าน vocal cord ไม่ทำงานทำงานน้อย
ครับ
balance ไม่ได้ลมเยอะเป็น airy A I R เติม Y airy แปลว่าลมงั้นเสียงลมปุ๊บอยู่ตายเลย แล้วมันก็จะดันนะ ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยปรับปรับ balance ใหม่เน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 ่
นี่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 
เน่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 
นี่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 
เกือบได้ แต่ยังเนี่ยยังยังเหมือนเหมือนตัวนี้นะแล้วเนี่ยอยู่ตัวเน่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 
นี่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 
เออเน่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 
นี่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 
แล้วตัวแรกผิดเน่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 
นี่นี่นี่
เน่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 
นี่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 
เกือบได้นึกถึงสระอีนะดูหน่อยเน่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 
นี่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 
เน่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 ไม่ออกจากตัวสุดท้ายเนี่ยนะ บิดไปหาสระอีนิดนึงเป็นเน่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 
นี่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 
เน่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 
นี่นี่กี่ครั้งกี่ครั้งครับ
สี่
นี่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 
หนึ่งสองสามสี่เออเน่เน่จริงๆมันคือ triplet เป็นงี้เน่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 เเนเน
เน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 
ได้เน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 
เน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 
ใช่ตรงตรงนี้แหละต้องใช้แต่ใช้น้อยน้อยเดียวใช้แบบใช้แบบไม่เกรง no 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 ถ้าอยู่จะ mix มัน อันนี้คือ mix เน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 
อ๋อเหรอครับ
เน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 เห็นเปล่าว่ามันไม่ใช่เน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  vocal cord หลุด เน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 ดันเค้น
ครับ
ไม่ได้อีกอืมเอาไงดี หาตรงกลางเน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 
เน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 ยากอะ
ยากยากค่อนข้างยาก
นี่คือเสียง mix ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผม mix ไม่เคยได้เลย
ก็ก็ไม่เป็นไรฮะค่อยๆเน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 เอานี้ชัดก่อนแล้วลดลง
เนเน เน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 
ลดลงในตัวสูงเนเนไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้เบาไปเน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 
เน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 
ถูกต้องตัวแรกอย่าเบาเน
เน
ถูกต้อง
เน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 
เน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 
เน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 
เกือบได้อีกที
เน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 
อีกที
เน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 
ต้องผ่อนคลายตัวนี้ได้เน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 เหมือนร้องไห้เนเน
นี่คือเสียงที่
เนเน
ที่เขาต้องร้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องเนี่ยแหละ
เนเหมือนจะปิ้นเลยเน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 
yes ดีขึ้นนะเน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 ลด volume แต่แน่นเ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 น
เนเนเน
อ่ะอยู่ที่ volume เลยเห็นป่ะเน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 
เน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 
เออเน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 
เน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 
ขอโทษเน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 
เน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 
เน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 
เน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 
อ่าทีนี้เดี๋ยวค่อยเพิ่มเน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 
เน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 
ดีขึ้นทีนี้ผ่อนคลายให้ได้ผ่อนคลายตัวเองให้ได้เนแต่ตัวนี้ใช้นะเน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 
เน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 
อีกที
เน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 
เนเนตัวแรกระวังเนเนไม่เอาเอาเน
เน
ไม่แรงมาก
เน
เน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 
เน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 
อันแน่นไปเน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 
เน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 
เกือบได้
เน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 
เออตัวแรกผิดเนเนเน
เน
อ่าเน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 
เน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 
โอ้อย่าเป็นลมเน
เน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 
เอออีกทีครับ
เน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  เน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 
เย้ มันปิ้น
ยังปิ้นอยู่ฮะ
ใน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 
เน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 
เอออีกนิดนึงใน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 
เนเนเน
แต่จริงๆมันไม่เบาอย่างนี้นะ เราเราปล่อยให้มันผ่อนคลายกว่านี้ได้ ตอนนี้
เนเนเน
ตอนนี้อาจจะโฮแน่นไปหน่อยต้องระวังใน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 
เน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 
ใช้ยืด อย่าหดใช้ยืดใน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 
เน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 
ใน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 
เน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 
นะเหมือนเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะใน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 
เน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 
เจ็บคอไหม
ยังครับ
ใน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 